สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆนะคะจะได้พบกับครูนุสรานาคคงคำนะคะ หรือครูปุ่มนะคะ วันนี้นะคะครูปุ่มนะคะจะมาสอนเด็กๆนะคะ วิชาภาษาไทยนะคะ เรื่องคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ เราเรียนกันไปแล้วเมื่อวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ เรื่องคำควบกล้ำแท้ วันนี้คุณครูสอนเรื่องคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ก่อนเรียนนะคะ เรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนสามารถอ่านและเขียนคำควบกล้ำไม่แท้ได้อย่างถูกต้องค่ะ เรามาดูความหมายของคำควบกล้ำกันนะคะคำควบกล้ำหมายถึง พยัญชนะสองตัวเขียนเรียงกัน อยู่ต้นพยางค์และใช้สระเดียวกัน เวลาอ่านออกเสียงกล้ำเป็นพยางค์เดียวกัน พยัญชนะตัวควบคือตัวหลังที่เป็นเสียงกล้ำซึ่งจะมีอยู่แค่ 3 ตัวเท่านั้นนะคะจำได้ไหมคะเด็กๆ คุณครูสอนไปเมื่อวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ ตัวแรกก็คือตัวรอเรือค่ะ ตัวต่อมาก็คือตัวลอลิงค่ะ และตัวสุดท้ายก็คือวอแหวนค่ะ ซึ่งทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ จะอยู่ข้างหลังนะคะ พยัญชนะตัวหน้านะคะ ออกเสียงควบกันนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เรามาดูกันว่าคำควบกล้ำสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภท ได้แก่นะคะ 1. คำควบกล้ำแท้ค่ะ และ 2. คำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูความหมายของคำควบกล้ำไม่แท้กันค่ะเด็กๆ คำควบกล้ำไม่แท้ หมายถึง พยัญชนะต้น2ตัว เขียนเรียงกัน พยัญชนะตัวหน้าเป็น จอจาน ซอโซ่ ทอทหาร สอศาลา สอเสือ พยัญชนะตัวควบเป็นรอเรือ ประสมสระเสียงเดียวกัน เวลาอ่านจะออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้า ไม่ออกเสียงตัวรอเรือนะคะ เด็กๆจำให้แม่นนะคะ ไม่ออกเสียงตัวรอเรือนะคะ คราวนี้เรามาดูกันค่ะว่าคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ มีพยัญชนะต้นคือตัวอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกก็คือจอจานค่ะ ตัวต่อมาก็คือสอเสือค่ะเด็กๆ ซอโซ่ค่ะ เป็นตัวถัดมาเลยค่ะ และตัวสุดท้ายก็คือ ตัวสอศาลาค่ะ พยัญชนะทั้ง 4 ตัวนี้นะคะ เมื่อผสมรวมกับตัวรอเรือแล้วนะคะ เวลาอ่านออกเสียงนะคะ เวลาอ่านจะอ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้านะคะ จะไม่อ่านออกเสียงรอเรือนะคะ อย่างเช่นจอจานนะคะ รอเรือผสมกับจอจานก็จะไม่ออกเสียงรอเรือนะคะ เด็กๆจำให้ดีนะคะ ต่อไปเรามาดูกันค่ะว่าคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ที่มีพยัญชนะคือตัวจอจานรอเรือนะคะ ก็จะมีอยู่แค่เพียงคำเดียวเท่านั้น คือคำว่า จริงค่ะ จริง อ่านว่า จริงนะคะจำให้แม่นนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกันตัวต่อไปเลยว่าคำควบกล้ำไม่แท้ ตัวต่อไปก็คือตัวซอโซ่รอเรือค่ะ ซอโซ่กับรอเรือนะคะ ก็จะมีอยู่แค่คำเดียวเหมือนกันนะคะ ก็คือคำว่าไซนะคะ อ่านว่าไซค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ เด็กๆสอรอนะคะสอสารารอเรือค่ะ จะมีอยู่หลายคำนะคะ เช่นคำว่า สีศรัทธา เศร้า ปราศัย และเศรษฐีค่ะ ซึ่งนะคะจะไม่ออกเสียงตัวรอเรือนะคะ จะออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้าคือสอศาลาค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆเรามาดูคำควบกล้ำตัวต่อไปกันเลยค่ะคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ พยัญชนะตัวต่อไปคือสอเสือรอเรือค่ะ ซึ่งสอเสือรอเรือนะคะ ก็จะมีอยู่หลายคำเช่นกันนะคะคำแรกก็คือคำว่าสร้อยค่ะ สร้าง เสร็จคำต่อไปนะคะสระน้ำประเสริฐ และส่งน้ำค่ะสร้อย สร้าง เสร็จ สระน้ำ ประเสริฐ ส่งน้ำค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูคำควบกล้ำไม่แท้ พยัญชนะตัวต่อไปเลยคือทอทหารและรอเรือค่ะ ซึ่งทอทหารและรอเรือนะคะ เวลาอ่านจะออกเสียงซอโซ่นะคะ เช่นคำว่า ทรง อ่านว่าทรงนะคะ ออกเสียงซอโซ่นะคะ ต่อไปเรามาดูกันค่ะว่าพยัญชนะควบต่อไปคืออะไร คำควบกล้ำไม่แท้ทอทหารรอเรือค่ะ ซึ่งทอทหารรอเรือนี้ก็มีอยู่หลายคำเช่นกันนะคะ คำแรกก็คือคำว่าทราบนะคะ คำต่อมาคือคำว่าทราย ต้นไทร พุทรา อินทรี และทรัพย์ค่ะ เห็นไหมคะ จะออกเสียงเป็นซอโซ่ทั้งหมดเลยนะคะ เราไม่ออกเสียงทอรอค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูมีกิจกรรมมาให้เด็กๆช่วยกันคิดนะคะว่ากิจกรรมของคุณครูนั้นคืออะไร เราไปกันเลยค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ ช่วยคุณครูนะคะ เติมคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ให้เป็นคำที่สมบูรณ์ค่ะ อ้าว คุณครูมีรูปภาพมาให้นะคะ คำนี้นะคะ เป็นชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งแผ่กิ่งก้านสาขามากเลยนะคะ มันคือคำว่าอะไรคะเด็กๆ ต้นอะไรคะ ถูกต้องค่ะ มันคือต้นไทรค่ะเด็กๆนะคะ ทอรอออกเสียงซอโซ่นะคะ อ่านว่าไทรค่ะ เราไปกันต่อเลยค่ะ คำต่อไปเราดูซิว่าคำควบกล้ำไม่แท้ คำอะไรนะคะ เติมคำควบกล้ำไม่แท้ให้เป็นคำที่สมบูรณ์ค่ะ รูปภาพมาแล้วนะคะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะเด็กๆ เป็นเครื่องประดับชนิดหนึ่งนะคะ ที่ผู้หญิงชอบนะคะ เรามาดูกันนะคะ คำแรกก็คือคำว่าสาย เราควรจะเติมคำว่าอะไรดีคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะเด็กๆ เราควรเติมคำว่าสร้อยค่ะ สร้อยมีสอเสือและรอเรือนะคะ เป็นคำควบกันนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูค่ะ ว่าจะเป็นคำว่าอะไรนะ เรามาเติมคำควบกล้ำนะคะ คำควบกล้ำไม่แท้ให้เป็นคำที่สมบูรณ์ค่ะ ดูนะคะ รูปนี้นะคะจะเป็นรูปนกนะคะ เป็นนกชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งนกชนิดนี้นะคะ เป็นสัตว์ประจำชาติสหรัฐอเมริกาค่ะ มันมีชื่อว่าอะไรคะเด็กๆ มีชื่อว่า อินทรีค่ะเด็กๆ อินทรีนะคะทอรออี ยอยักษ์การันอ่านว่าซีค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือเรียนนะคะพวนะคะ เล่มสีชมพูนะคะ ที่เป็นรูปบ้านเป็นกระท่อมนี้ขึ้นมานะคะ เด็กๆ แล้วเด็กๆก็เปิดไปที่หน้า 77 ค่ะ เรามาทำบันทึกสรุปความเข้าใจกันนะคะ เด็กๆนะคะ บันทึกสรุปความเข้าใจนะคะ การฝึกอ่านและเขียนคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำทำให้ฉันเข้าใจว่าคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำนะคะ ก็จะแบ่งเป็นคำควบกล้ำแท้นะคะ ซึ่งคำควบกล้ำแท้นั้นนะคะ เด็กๆมีตัวอะไรบ้าง เด็กๆจำได้ไหมคะ คุณครูสอนไปแล้วนะคะ พยัญชนะตัวที่มาเป็นตัวควบนะคะ ตัวแรกก็คือ รอเรือค่ะ ตัวต่อมาก็คือลอลิงค่ะ และตัวสุดท้ายคือวอแหวนค่ะ เวลาเด็กๆจะทำให้เด็กๆกดพักเอาไว้ก่อนได้นะคะ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ควบกับพยัญชนะต้นตัวอื่น จะออกเสียงพร้อมกัน หรือเรียกว่าออกเสียงกล้ำกันนะคะ คุณครูก็จะมีตัวอย่างคำให้นะคะ ก็คือคำแรกก็คือคำว่าครุขระนะคะ ครุขระนะคะ ต่อไปนะคะคำว่าคล้ายคลึงนะคะ คล้ายคลึงนะคะ นี่คือคำควบกล้ำแท้นะคะ ต่อไปเรามาดูคำควบกล้ำไม่แท้กันค่ะคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ พยัญชนะที่มาเป็นตัวควบก็คือ รอเรือค่ะ แต่เวลาเราอ่านนะคะ รอเรือนะคะ ควบกับพยัญชนะต้นตัวอื่นนะคะ เราจะออกเสียงนะคะ คือออกเสียงตามพยัญชนะต้นตัวแรก ต่างจากคำควบกล้ำแท้นะคะ จะออกเสียงควบนะคะ หรือทอทหารรอเรือนะคะ ออกเสียงเป็นซอโซ่ค่ะ ตัวอย่างคำ เช่นคำว่า ทรุดโทรมค่ะเด็กๆ ทรุดโทรมหรือทรัพย์สินก็ได้นะคะ หรือคำว่าพุทธานะคะ ก็คือทอรอออกเสียงซอนะคะ เด็กๆเด็กๆทำให้เรียบร้อย เขียนให้สวยงามตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเรามาทำแบบทดสอบวัดผลการเรียนรู้ค่ะ แบบทดสอบจะมี 10 ข้อนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะนะคะคำชี้แจงก็คือให้เด็กๆนะคะ ใช้ดินสอฝนลงไปในตัวเลขนะคะ ในตัวเลขในแต่ละข้อนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆทำแบบทดสอบนะคะ เองนะคะทำเองนะคะ ไปทบทวนดูนะคะ จากคลิปที่ผ่านมานะคะ โดยการเด็กๆก็กอเทปกลับไปได้นะคะ คุณครูพูดโบราณมากเลยกอเทปกลับไปก็คือสามารถรีกลับไปได้นะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะถ่ายลงในสคูลไบต์ส่งให้คุณครูด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าแบบทดสอบนี้นะคะ คือคะแนนเก็บของเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะ ก็จบบทเรียนเรื่องคำควบกล้ำไม่แท้กันแล้วนะคะ เด็กๆ เด็กๆพอจะจำได้ไหมคะว่าคำควบกล้ำไม่แท้นั้นนะคะ มีพยัญชนะตัวใดบ้างนะคะ คุณครูก็จะสรุปให้กับเด็กๆนะคะ ก็คือมีพยัญชนะตัวจอจานสอเสือสอสารานะคะ แล้วก็ยังมีตัวทอทหารรอเรือนะคะ ถ้าคำควบกล้ำแท้นะคะ จะออกเสียงควบกัน แต่ถ้าคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ จะออกเสียงตามพยัญชนะต้นนะคะ คุณครูหวังว่านะคะ เด็กๆของคุณครูคงจะทำงานเสร็จเรียบร้อย และทำส่งคุณครูนะคะ ก่อนจากกันนะคะ ขอให้เด็กๆของคุณครูนะคะ ดูแลสุขภาพของตนเองนะคะ เวลาจะทำอะไรก็ต้องระวังด้วยนะคะ ไปไหนก็ต้องสวมแมสด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูต้องสวัสดีกับเด็กๆก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ